มามามา
เฮ้ยเฮ้ยดูหน้าคนกินครับ
อืม อ่า แซ่บแซ่บ
เสร็จ
สุดยอด
มันอร่อยจริงๆ อื้อหืออื้อหือ รสชาติเป็นไงครับ
อื้อหือ บอกได้เลยครับจัดจ้าน ในย่านนี้
อืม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 
นี่ปลาปลาหมึกบ้าย้อยนะครับ
อันปลาหมึกบ้าเยอะนะครับอืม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  อืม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 
ลองปลาหมึกดูครับ ยอด
สุดยอดแล้วครับ สุดยอดก็หน่อไม้นะครับ
ว้าย
อืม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  อืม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  อืมดูสิครับดูสิครับ อืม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  มาแล้วครับมาแล้วครับดีเจตังครับดีเจ้ตังมาแล้วครับ
โอ ในสุดแล้ว เกินไปอ่ะ
ดีเจตังครับดีเจตัง
อย่าเก่งครับอย่าเก่ง
เมื่อคืนเป็นดีเจครับเมื่อคืนเป็นดีเจครับ
อย่าเก่งครับ
แต่ตื่นแต่ตื่น
อืม
แถวนี้ผัดมาม่านะครับแถวนี้ผัดมาม่าครับ
เก่งยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ